บทที่หก เอวะเมสุตัง เอกัง สะมัง สะมะยัง ภะคะวา พะราณสียัง วิหะรันติ อิสิปะตะเน มิคะทะเย ตะระโข ภะคะวา ปัจจะวัคคิเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขะเว อันตา ปะภะชิเตนะ นะเสวิตัพพา โยจายัง กาเมสุกามะสุขะลิกาโนภะโยโค หิโน คัมโม ปะชุชะนิโก อะนะริโย อะนันทะหิยัสสิหิโต โยจายัง อัตถกิละมะทานุขโย ทุกขาอะนิริโย อัตถสัตติหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปทา คะเตนะ สัมภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสามายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปะฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสามายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพายานายะ สตวันติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิ สาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสามายะ อภิญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาปิติทุกขา ชาราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกปะริเทวะทุกขโมนะสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมมะปะมะโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโค ทุกโข ยัมปิชังนะละพันติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะสจุปัฏฐาทักขาทา ทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตหาโวโนภวิกา นะทิลาคะชะคะตา ตะละตะลา ภินันทินีเสยทีทัง กามาทันตาภวตัณหาวิภาย ตัณหา อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขนิโรโธ อริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะ อเสสวิราคานิโรโธ จาโคปะ ทินิสังโฆ มุติลานะลาคะละโย อิทังโขปะนะภิกขเวทุกขละนิทะ มามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอิโยอันทะคิโกไมมัคโค เสยทีทังสัมมาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจังติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริยตันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชา อุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปหาตัมพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะหี ตานันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิ อิทังทุกขนิขโล อริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนันุสุเตสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจังสัจจิกาตัมปิเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโกอุทปฏิตังโขปฏิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตัมติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจังขุอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอโลโก อุทปฏิอิทังทุกขสมุ ขนิโรธมีมีนีปฏิปทา อริยสัจจังติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ จักขุ อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อาโลโก อุทปทิ ตังโข ปฏิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภเวตัมพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุ อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอาโลโก อุทปทิตังโข ปฏิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวันภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุเตสุ จักขุ อุทปทิญาณัง อุทปทิปัญญา อุทปทิวิชชา อุทปทิอาโลโก อุทปทิยาวจีวะจะเม ภิกขเว อิเมสุจันตุสุอิละอิริยสัจเจสุวัตเตวันติปริวันตัง ทวาทสากะลังยาถาภูตังญาณทัสสนัง นะวิสุทังอโหสิเนวะตาวะหัง ภิกขเวสเทวะเกโลเก สัมมาละเกสัพพมามะเกสัมมะนะมะธัมมานิยา ปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิสัมมาสัมพุทโธปัจจังยาสิงโยโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุเตสุอิริย สัจเจสุเอวันตปิวันตัง ทวาระสากะลังยะภูตังญาณทัสสนังวิสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวะเกโลเกสมาละเกสัพพัมมามะเก ส สัสสมณธัมมามะนิยาปชายะ สเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิโพอภิสัมพุทโธปัจจยาสิง ญาณจะปะนะเทมะสานังสาสนัง อุทาปทิอุปา อุกุมปาเมวิมุตติอะยัมมันติมาชาตานัตถิฐานิ อุภาภโวติอิทะมันโวมะโว ภะวาภะคะวา อัตมนาปัจจวัคคิยาภิกขุ ภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอะ มัสมิงจะมะนา เวยะกะละนัสมิง ภะภะภะยะมาเนอะยันมัสมัตโตโกธัญญสวะระชัง วีตะมะลังธัมมจักขุงอุทะปะทิยังจิกิจังกิจจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธัมมันธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวันตา พะราสิยัง อิสิปะตะเน มิคาทะเย อุนุตตะรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปวัตติ วัตติยัง สมะเนนะวา ธัมมานะเนนะวาเทเวนะมหามาเรนะวา ธัมมานุวานา วาเกจิ วาโลกัสมิงติ ภุมมานังเทวานังสัทธสุตวา จตุมามหาราชิกาเทวสัทธมนุสสาเวสุง จตุมหาราชิกานัง เทวานังสัทธังสุตวา ตวาติสาเทวสัทธมนุสสาเวสุง ตวาติสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา สุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมานาลตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมานาลตินังเทวานังสัตตสัทธ สัทธังสุตวา ปริมินิติปรินิมิตวาสัตวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะละนิมิตวาสัตวสตีนังเทวสัทธังสุตวา ธัมมากะยิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควันตาภาระณสิยังอิสิปตเน มิคาทะเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอป ติวัตติยังสมะเนนะวาธัมมามะเนนะวาเทเวนา วามาเล นะวาธัมมานุนาวาเกนะจิโลกัสสมินติอิติหะเตนะ เขนะเน เตนะมุหุเตเตนะยะวา ธัมมามะโลกาสันโธ อัพพุคัจฉิคัจฉิ อัจยังจัตถสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสังกัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโน จะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิอติกัมเมวะเทวนังเทวนุภาวังอะคะโถอะภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิ วะตะโพ กันทโย อัญญาอัญญาสิวะโต โพโกทัญโยติอิติหิหังอาสยะสมันโตโกทัญญะสุ โกทัญญะสะอัญญาโกทัญโยเตวะนามังอโหสิติ